ผมโค้ชโป้งสุริยะจันทรัตน์สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้ครับไลน์นี้มีอัตราการเล่นกันเยอะมากเลย ผมเล่นเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ใครเล่นมากกว่าผมบ้างครับ3 ปีก่อนหน้านี้ ยิ่งไลน์ยิ่งใกล้นะครับ แต่เวลาไลน์บ่อยๆกะจะขายของสักหน่อยนะครับกะจะขายของสักหน่อย เพื่อนซื้อไหมครับ บอกตรงๆเลยซื้อไหมถ้าใช้ไลน์ขายของซื้อไหมซื้อบ้าง บล็อกบ้างโอเคไหมครับซื้อบ้างบล็อกบ้างแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำธุรกิจอีก channel หนึ่งสนใจไหมครับ ไลน์ได้มีแอปพลิเคชันตัวใหม่ขึ้นมาก็คือ Line Ad นะครับสำหรับใช้ทำธุรกิจนะครับ Line Ad เป็นยังไงครับดูเลยนะครับ Line Ad คือเลขาที่ทำงานแทนคุณนะครับ คุณนอนหลับอยู่นะครับ Line Ad ก็จะทำหน้าที่แทนคุณนะครับ คุณตื่นมาเขาก็ทำหน้าที่แทนคุณนะครับ และเสริมประสิทธิภาพให้กับคุณ คุณดูสิครับว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ ใครทำความงามบ้างครับ สุขภาพบ้างครับ ร้านอาหารเครื่องดื่ม ดังนี้และอื่นๆอีกมากมายนะครับ คุณต้องการเพิ่มยอดขายไหมครับ ธุรกิจคุณโตขึ้น แต่คุณยุ่งมากขึ้นชอบไหมครับ ไม่ชอบ ธุรกิจคุณโตขึ้นรายได้มากขึ้นชีวิตคุณง่ายขึ้น และคุณมีรายได้มากขึ้น ชอบไม่ชอบ ถ้าชอบแล้วต่อไปเลยครับ เราจัดนี่เลยครับ เราจัดไลน์แอปให้กับทุกท่านเลยนะครับ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น คุณจะมีเลขาทำงานให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลชีวิตคุณแบบดีๆ ชอบไหมครับ ชอบนะครับต่อเลยครับ ดูแลยังไงบ้าง เลขาคนนี้ของคุณดูแลยังไงบ้างนะครับ ดูแลแบบนี้ครับ ดูแลให้คุณได้หลายคน คุณสามารถเพิ่มแอดมินที่เป็นเลขาคุณได้หลายคน ชอบไหมครับ ต่อไปครับทำอะไรได้อีกครับ เลขาของคุณจะเป็นนักการตลาดที่ทำเก็บสถิติข้อมูลการขายให้กับคุณ และเลขาของคุณนะครับ สามารถ ส่ง message เป็น PR นะครับ ให้กับคุณให้ร้านค้าคุณดัง1 นาทีนี้กระจายไปทั่วเลยเป็น 5,000 50,000 ข้อความชอบไหมครับ นอกจากนั้นเลขาของคุณยังตอบอัตโนมัติในขณะที่คุณ sleeping อย่างมีความสุข ชอบไหมครับ โอเค หลังจากนั้นเมื่อมีการตอบอัตโนมัติแล้วต่อครับ ยังสามารถสร้าง rich message หมายความว่า 1 ภาพของคุณที่คุณทำ PR ไป แค่มีคนคลิกไปนิ้วสัมผัสนะครับ จะส่งลูกค้าของคุณไปยังเว็บไซต์ของคุณ Facebook ของคุณ YouTube ของคุณชอบไหม ชอบอีกแล้วนะต่อมาและไลน์ร้านค้าของคุณจะเป็นโด่งดังมาก เพราะจะค้นหาคุณง่ายๆ ด้วย Line Premium ID ต่อเลยครับ มาดูวิดีโอชีวิตของพวกเรากันดีกว่าครับ เราเป็นอย่างนี้ไหมเริ่มเดินนะครับชีวิตคุณยุ่งไหมครับ ยุ่งมากรับโทรศัพท์ไม่ทันตอบ inbox วุ่นวายมาก ไม่ได้หลับไม่นอน เป็นอย่างนี้ไหมครับ ใครใครมีสภาพแบบนี้ขอมือหน่อยครับ รับโทรศัพท์รับสายตอบไลน์ไม่ทันและในสุดค่ำคืนคุณก็หมดแรงไปด้วยความเหนื่อยล้าจะดีไหมครับ ถ้ามีเครื่องมือเลขาของคุณ นี่ครับ คุณสามารถส่ง broadcast ครับหนึ่ง ข้อความที่คุณทำส่งให้กับลูกค้าคุณหมื่นคน แสนคน โอ้เยี่ยมเลยครับ นี่ก็คือประสิทธิภาพของ Line Ad นะครับ นะครับคุณจะขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้น ขนลุกกันใช่ไหมครับปกติคุณมียอดขายอยู่10 ล้านอยู่แล้วถ้าใช้ไลน์แอดคุณจะมี100 ล้านชอบไหมครับโอ้โห ในใครว้าวบ้างครับ ว้าวนี่คือเครือข่ายที่ขยายไปอย่างไร้จำกัดและประสิทธิภาพของไลน์นะครับจะ direct นะครับให้กับลูกค้าของคุณแบบตัวตัว ตัวตัวโอเคไหมครับนี่ครับคุณจะว้าวนะครับกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น รวยมากขึ้นชีวิตง่ายขึ้นชีวิตดีๆนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจวันนี้ครับอยากได้รับการปรึกษาเป็นพิเศษกับผมคุณสามารถ เพื่อน ที่ได้เลยแล้วผมก็จะ เวลาผมหมดเวลานะครับ